สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีฮี Channel วันนี้ผมก็มีแม่สูตรเลขดับ เลขดับ สิบ หน่วยล่างมาฝากนะครับสถิติก็ดับผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรดับ สิบ หน่วยล่างนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรดับ สิบ หน่วยล่าง ที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่หรือว่าสูตรจะหลุดอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆว่าหวยจะออกอะไร ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับ สิบ หน่วยล่างนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดับไว้อยู่ที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับผม ก็จากสถิติคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ สิบเอ็ด งวดติดๆครับ ยังไม่หลุดนะครับผม ยังไม่หลุด ทีนี้เรามาดูแม่สูตรกันนะครับ หลักการวิธีคิดคำนวณของแม่สูตรที่ให้ดับหนึ่งนะครับผม ว่าที่มาที่ไปของหนึ่งตัวนี้มายังไงนะครับ ไปยังไงนะครับผม เรามาดูกันนะครับ อันนี้เลยนะครับผม งวดล่าสุดรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด นะครับ สองตัวล่างออก ศูนย์สาม นะครับ หลักการวิธีคิดคำนวณเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับผม แล้วก็ใช้หลักหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สี่นะครับผม ให้นับกันง่ายๆก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็เอามาคิดคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะนำสูตรนี้ไปคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ขอให้ดู การออก รางวัลเป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วจะ วางเลขได้ตรงกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะเอาเรียงเบอร์มาคิดคำนวณนะครับบางสำนัก บางสำนักพิมพ์นะครับผมเขาจะวางไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถขึ้นรางวัลได้นะครับบางทีเอา เจ็ดแปดแปดมาไว้ที่นี้แทนนะครับเอาเก้าแปดเก้ามาไว้ตรงนี้แทนอะไรประมาณนี้นะครับผม บางสำนักพิมพ์เขาจะเอาน้อยเลขน้อยอย่างนี้นะครับเจ็ด มาวางไว้แล้วก็เอาเลขเยอะมาวางไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะคำนวณย้อนหลังดูนะครับ ให้ดูผ่านการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับใน Google นะครับผมแล้วก็ ลองคิดคำนวณดูย้อนหลังได้นะครับใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือนะครับ สูตรนี้ดับมาแล้วสิบเอ็ดงวดติดๆนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับใช้ หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่บวกกันสามครั้งนะครับผม แปดบวกแปดได้สิบหก หกบวกแปดได้ยี่สิบสี่นะครับเรามาวางไว้นะครับสเต็ปต่อไปเราก็ดึงดึงหลักหมื่นนะครับมาบวกกับผลที่ เราได้เมื่อกี้นะครับผลที่เราบวกได้เมื่อกี้นะครับผม สี่บวกเจ็ดได้ หนึ่งนะครับได้หนึ่ง อันนี้ก็คือ เลขดับ สิบหน่วยล่างประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม อันนี้ลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับผมเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่า วันที่หนึ่งเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรนี้จะดับผ่าน ได้หรือไม่อันนี้ลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับผม อันนี้คือเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างประจำงวดวันที่ หนึ่งเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มแปดนะครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้มแปดก็คิดว่าน่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับ เพราะว่าชนสามสูตรขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆมั่นใจได้นะครับว่า แต้มแปดนี้จะไม่มี จะไม่มาล่างแน่นอนนะครับจะไม่มาล่างแน่นอนผมมั่นใจครับ ผมการันตีได้ครับว่าแปด จะไม่มี จะไม่มาล่างนะครับแต้มแปดก็ประมาณนี้นะครับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม ห้า หก สองนี้นะครับจะไม่มีเห็นให้เห็นใน สองตัวล่างในงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม เพื่อนๆมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็ ไปคำนวณย้อนอันนี้ไม่ต้องคำนวณนะครับสูตรนี้ ก็คือให้ใช้หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนเป็นตัวดับแต้มสองตัวล่างได้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยบนก็คือแปดนะครับสามตัวบนออกแปด หก เจ็ดนะครับผม หลักร้อยบนก็คือแปด ก็ให้นำหลักร้อยบนมาเป็นตัวดับแต้มสองตัวล่างได้เลยนะครับ ผมลงให้เพื่อนๆดูนะครับ จนถึงปัจจุบันน่าจะสามสิบงวดได้นะครับหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับดับ ไม่ผ่านอยู่งวดเดียวงวดที่ออกสามแปด แปด สามอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็ลองไป ไล่ดูย้อนหลังได้นะครับ หลักร้อยบนคือตัวดับแต้ม สองตัวล่างนะครับผม อันนี้คือเลขดับสองตัวล่างนะครับไม่เกี่ยวกับแต้มนะครับไม่เกี่ยวกับแต้มก็คือสูตรนะครับสูตร อันนี้ผมให้เน้นสีแดงนะครับเน้นสีแดงคิดว่าน่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับผม สำหรับสีขาวนี้ถ้าชนเด่นเพื่อน นะครับก็ ให้คงเด่นให้คงเด่นเอาไว้นะครับสำหรับสีขาว หรือว่าสีแดงก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าให้ลดละแค่นั้นนะครับ ให้ลดละไม่ใช่ว่าให้เลิกซื้อไปเลยนะครับผม มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับขอเตือนกันเอาไว้ก่อนนะครับผม จะได้ไม่เป็นการเสียโอกาสนะครับสมมติว่าหนึ่งแปดนะครับชนเด่นเพื่อนๆนะครับ จากเคยซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะครับ สิบใบยี่สิบใบนะครับให้เพื่อนๆลดเหลืออยู่ห้าใบนะครับ เผื่อเลขดับผมหลุดนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับผม แต่สีแดงๆนี้ผมมั่นใจครับว่าดับผ่านเอาอยู่แน่นอนนะครับผม ไม่ให้เลิกนะครับไม่ให้เลิกนะครับเพียงแต่ให้ละลดนะครับผมให้ละละลดเท่านั้นนะครับผม วางเพื่อเป็นแนวทางในการลดต้นทุนคำว่าลดต้นทุนก็คือ เคยซื้อหนักให้เบานะครับเคยซื้อหนักให้เบาประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเลขเด่น เลขเด่น ล่างเท่านั้นนะครับถ้าขึ้นบนถือว่าผิดนะครับ ถ้าขึ้นบนถือว่าผิด ถ้าหนึ่งดับจริงนะครับก็จะเหลืออยู่ศูนย์ แปด เก้านะครับศูนย์ แปด เก้า ถ้า หนึ่งดับจริงอย่างสูตรที่ลงให้เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆก็จะเหลือ ล่างอยู่แค่ศูนย์ แปด เก้านะครับ ถ้าใครคิดว่ามีเลขดับที่ดีๆเด่นๆนะครับถ้าจะดับอีกให้เหลือตัวเดียวก็ จัดนะครับใครมีเลขดับที่คิดว่าแม่นนะครับผมก็สามารถจัดได้อีกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผม อย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม อันนี้นะครับถ้าดับจริงนะครับก็จะเหลืออยู่ศูนย์แปดเก้านะครับล่างเหลืออยู่ศูนย์แปดเก้าเท่านั้นนะครับผม อันนี้แม่สูตรนะครับแม่สูตรก็ทำให้ดูแล้วนะครับผมทำให้ดูแล้ว หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับบวกกันสามครั้ง บวกได้เท่าไหร่ก็มาพักไว้ก่อนนะครับสเต็ปต่อไปเราก็ดึงหลักหมื่นนะครับผม มาบวกกับผลบวกที่ได้เมื่อกี้นะครับ เจ็ดบวกสี่ก็จะได้สิบเอ็ดนะครับก็คือเลขตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนี้นะครับผม เป็นตัวดับสิบหน่วยล่างประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ก็เพื่อ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคนทำคลิปจะได้มีกำลังใจลงให้ นะครับผมจะได้หาสูตรหาอะไรมาลงให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นสูตรดับนะครับผม เพื่อลดต้นทุน เฟ้นหาตัวเด่นให้เพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยในวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันยกห้องยกกลุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม